การเดินทางในที่ที่เรายังไม่เคยไปเนี่ยเราต้องอาศัย map เพื่อนำทางไปในทางที่มันถูกต้องช่วยให้เราไม่หลงทางนะครับ วันนี้ผมมาติดจอเพิ่ม เป็นจอที่ใช้ดู GPS โดยเฉพาะเลยรองรับ Carplay แล้วก็ Android Auto เหมือนในรถยนต์เป๊ะเลย อันนี้จะเป็นสินค้าใหม่ชื่อรุ่นว่า N1GO เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันเดี๋ยวผมจะมาเทียบกับตัว N1 ที่ผมใช้กันทุกวันนี้นะครับ สวัสดีช่างบอสครับ วันนี้ผมเลือกเอาน้องแดงมาเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้รอติดตั้งแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วผมมาพูดให้ฟังว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ N1GO ตัวนี้นะ เดี๋ยวรอติด N1GO นะครับ เดี๋ยวไปลองใช้กันดูแล้วเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง แต่รู้สึกว่าอันเนี้ยที่เห็นเลยนะภาพสวยกว่าเห็นชัดเลย ดูความละเอียดของจอนะ เดี๋ยวไปลองใช้กันดูนะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับเป็นจอแสดงผลแทนโทรศัพท์นะครับผ่านบลูทูธนะเราไม่ต้องใช้มือถือในการนำไปติดข้างบนแทนมันสามารถใช้งานได้หลากหลายทั้งดูแผนที่ฟังเพลงรับสายโทรเข้าโทรออกแล้วก็ดูข้อมูลต่างๆในระบบที่มันรองรับด้วยนะครับเช่น Android จะดูอันนี้ได้ iOS จะดูอันนี้ได้อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูว่าเป็นยังไงและคลิปนี้ก็คือผมได้จอตัวใหม่มาจอ N1GO ตัวนี้จะไม่มีกล้องนะครับจะเป็นหน้าจออย่างเดียวเป็นหน้าจอ 5 นิ้วเท่า N1 แล้วก็ X1 ที่ผมใช้มาก่อนหน้านี้เดี๋ยวมาดูกันว่าออปชั่นเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัว N1GO จอ N1GO มีราคาจำหน่ายอยู่ที่หน้าร้าน 2,900 บาท ฟรีติดตั้งหน้าร้านด้วยนะก็จะมีค่าระดับกันน้ำอยู่ที่ IP67 ซึ่งกันได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะฝนตกหนักๆอะไรเงี้ยเอาอยู่ยกเว้นการล้างรถนะครับในกรณีที่เราอัดฉีดแรงสูงอะไรเงี้ยแนะนำว่าหาอะไรมาคุมจอก่อนหรือว่าถอดจอออกก็ได้อันนี้จะช่วย save หน้าจอด้วยแต่ถ้าเป็นล้างน้ำปกติเนี่ยก็ล้างได้เลยนะครับเพราะว่าผมก็ล้างประจำสำหรับตัว N1 แล้วก็ X1 ถือว่าใช้ได้นะครับน้ำหนักเบาด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจอเนี่ย มันทำงานยังไงใช้งานยังไงบ้างนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับเป็นจอที่แสดงผลแทนโทรศัพท์เวลาเราขับรถเนี่ยเราไม่ต้องเอามือถือมาติดตรงนี้จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องกล้องพังหรือว่ามือถือตกหรือว่าปัญหาน้ำเข้าเวลาเจอฝนอะไรประมาณนี้มันค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับผมนะครับในการเดินทางมันช่วยได้เยอะมากๆเลยนะครับติดรถทุกคันเลยนะตอนนี้มีทั้ง N1GO N1 แล้วก็ X1 จอนี้นะครับสามารถเชื่อมได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android แต่ว่าอันเนี้ยผมเชื่อมในระบบ iOS ไว้หน้าตาก็จะประมาณนี้พอเข้าไปในระบบ iOS นะครับก็คือหน้าตามันก็จะเหมือน iPhone เราเลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มจากการดูแผนที่ก่อนเวลาเราเดินทางเนี่ยมันมีแผนที่อะไรที่ช่วยนำทางเราได้บ้างสำหรับ iPhone นะครับมันก็จะมีแผนที่อยู่ประมาณ 4 อันที่ผมเคยลองใช้นะครับก็มี Map อันนี้นะครับก็จะมีมาให้กับเครื่อง iPhone หรือระบบ iOS เลยแล้วก็จะมี Google Map นะครับส่วนใหญ่คนไทยจะใช้อันนี้กันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างดูง่ายแล้วก็แถมในต่างประเทศบางประเทศก็ใช้ Google Map ได้เช่นกันนะครับอย่างเช่นลาวเวียดนามมาเลสิงคโปร์เนี่ยใช้ Google Map ได้ส่วนจีนสมมุติถ้าไปจีนมันก็จะมี แอป Amap นะครับ เขียนว่า Amap Amap เนี่ยก็เป็นแอปของจีนเลยนะอยู่ในจีนนะครับ มันก็จะมีไฟแดงบอก มีแยกบอก มีถนนบอก เหมือนคลิปก่อนที่ผมขี่เจียโน่ไปจางเจียเจี้ยนะครับ ก็จะ feel ประมาณนั้นเลย ถนนมันก็จะไม่เป็นเส้นนะ มันจะเป็นรูปถนนเลยนะครับ แล้วเรารู้เลยว่าเราต้องอยู่เลนไหนอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือประโยชน์แบบสุดๆเลยนะครับ ในการใช้หน้าจอต่อไปอันนี้ก็คือ Map Me เราต้องโหลดแผนที่มาก่อน เพราะว่าตัว Map Me มันสามารถใช้ออฟไลน์ได้ด้วยแต่ Map Me เนี่ยผมเคย test แล้วกับ iPhone นะครับ ค่อนข้างกินแบตแล้วก็เครื่องร้อนมาก ถ้าใช้ Google Map หรือว่า Map อื่นนะครับ มันจะกินแบตน้อยกว่านี้นะผมก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรเกี่ยวกับแอปหรือเปล่า ตัว Map Me มันกินแบตมากๆเลยนะครับแป๊บเดียวแบตหมดเลย แนะนำว่าที่แบบใช้หลักๆเลยนะครับ ก็จะมี Google Map แล้วก็ Map ของ iOS ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูการโทรเข้าโทรออก หรือว่ารับสายกันสำหรับตัวหน้าจอเนี่ยมันสามารถสั่งการที่นี่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองโทรเข้ามาดูนะอ้าวถูไถโทรมานะครับ เราสามารถตัดสาย message ข้อความบอก หรือว่า accept นะครับ ก็คือรับโทรศัพท์นั่นเอง สมมุติว่าเราจะข้อความกลับ มันเป็นเหมือน feel ประมาณแบบข้อความสำเร็จรูปนะครับ เราไม่สามารถคุยได้นะครับ เนื่องจากเราขับรถอยู่ ขอโทษด้วย ตอนนี้เราไม่สามารถพูดคุยได้ แล้วก็ I'm on my way อะไรเงี้ย มันจะเป็นประโยคที่แบบเร่งด่วนที่เขาคิดมาให้อยู่แล้ว สมมุตินะ เราว่างแล้วมาที่ phone ตรงนี้ได้นะครับ แล้วเราก็สามารถโทรกลับได้เลย โดยผ่านหน้าจอนี้ โทรศัพท์มันก็จะโชว์เหมือนกันนะครับ นี่ง่ายเลย เราจะ reject ผ่านตัวนี้ก็ได้ หากใครมี contact ในเครื่องนะครับ เราก็สามารถเลื่อนแล้วก็กดโทรได้ทันทีเลย หรือเราจำเบอร์ใครได้นะครับ โทรได้เลย กดจิ้ม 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 แถมมันเนี่ยมันแบ่งจอได้ด้วยนะ นี่ผมลืมบอก เราเปิดเพลงได้ แล้วก็ดูแผนที่ได้ ถ้าสมมุติว่าวันไหนที่เราลงบันทึกว่าเรามีกิจกรรมอะไรนะครับ มันก็จะมาขึ้นโชว์หน้านี้นะครับ อย่างเช่นตอนเนี้ยมันมีงานผีตาโขนนะครับ ซึ่งผมติดงานไปไม่ได้ เห็นไหมพรุ่งนี้ต้องทำอะไรเนี่ยผีตาโขนเนี่ยมีบันทึกไว้หมดเลยนะครับ พรุ่งนี้ต้องทำอะไรก็คือมีผีตาโขนนะครับ กี่โมงถึงกี่โมงอะไรเงี้ยเราบันทึกได้หมดเลยนะครับ ผ่านปฏิทินของ iPhone ได้ ทีนี้มาดูระบบความบันเทิงของระบบ iOS กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง จริง ๆ มันคล้ายกับ Android เลยนะครับ ที่ผมลอง test ดูก็จะมีเพลง Music อันนี้นะครับ เป็นเพลงในเครื่องเลย แต่ว่าอันเนี้ยผมไม่ได้โหลดไว้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมี Radio นะครับที่เข้ามาแบบอันดับ1 Apple Music แล้วก็ฟังได้ผ่านหูฟัง หรือว่าผ่านโทรศัพท์ กรณีที่เราไม่ได้ต่อบลูทูธมันก็จะสามารถฟังได้ แต่ตัวนี้มันแค่ไม่มีลำโพงในตัวนะครับ ความบันเทิงต่อไปนะ YouTube Music ผมไม่ได้ซื้อพรีเมียมไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็สามารถจิ้มนะครับ แล้วก็เลือกฟังได้เลยนะฮะ อันนี้ผมเชื่อมกับลำโพงบลูทูธไว้นะ
สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี
แต่อันนี้ก็ไม่ควรเปิดตอนขี่รถกลางคืนนะ คือถ้ามี playlist นะครับ ก็สามารถเลือก playlist แล้วก็เลือกเพลงที่เราชอบหรือฟังประจำไว้ได้เลยนะครับ มาดูที่ JOOX กันต่อ ถ้าเราเปิดเพลงทิ้งไว้อยู่แล้วนะครับ เราเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ เราสามารถสั่งการผ่านหน้าจอได้เลย เราก็สามารถเปิดเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลยผ่านโทรศัพท์ หรือถ้ามีบลูทูธนะครับ เราก็เพิ่มเสียงลดเสียงผ่านบลูทูธได้เลย สมมุตินะจะเปลี่ยนเพลงเราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะฮะ เรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ฟังก์ชันก็คือถ้าเราเข้ามาที่มีเนี่ยมันจะเข้ามาในจุกประมาณนั้นนะครับ แล้วเราก็ดูว่าเราฟังล่าสุดอะไรนี่มันก็มีบอกหมดเลยเห็นไหม เนี่ยเราสามารถเลือกฟังได้เลย และสำหรับระบบ iOS นะครับ เราสามารถเปลี่ยนพื้นหลัง background ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ โดยมาที่ตั้งค่า setting นี่นะครับ มาที่ wallpaper อยากเปลี่ยนเป็นสีแบบดำๆ dark ๆอะไรอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ เป็นสีฟ้า สีดำล้วน อันนี้ก็ได้ มีสีให้เลือกเยอะแยะนะครับ แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนเป็น Dark Mode ได้ตลอดเวลา เรื่อง Map เนี่ยครับ Always Dark ก็ได้ สมมุติกลางวันมันจะได้เป็นแบบโหมดกลางคืน Auto ก็ได้ ก็คือกลางคืนมันก็จะปรับเป็น Dark Mode กลางวันก็จะเป็น Day Mode อันนี้ปุ่มคีย์ลัดนะครับ อันนี้ปุ่มเพิ่มลดแสงนะฮะ แล้วก็มี Home นะครับ Home ก็คือกลับมาหน้าแรก เข้าสู่หน้า Setting กันบ้างนะครับ Setting เนี่ย ผมจะบอกว่ามันจะมีอะไรที่แตกต่างทั้ง N1 ทั้ง X1 อย่างแรกเลยนะฮะ มันจะมีอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือการ dim auto นะ มันจะ dim แสงตามเวลาที่เราเซตไว้นะครับ หลัง 6 โมงเย็นนะครับ มันก็จะเป็น Night Bright นะครับ ก็คือมันจะลดแสงมาสุดนะครับ 10 0% หรือเราสามารถตั้งค่าให้มันลดแสงตามที่เราต้องการได้ อยากให้มัน dim ไว้สัก 40% ก็ได้ หรือ 22 อะไรอย่างนี้ แต่ผมตั้งไว้0นะครับ เวลากลางคืนมันจะได้ไม่แยงตามาก End time ก็คือ 6 โมงเช้านะครับ หลัง 6 โมงเช้ามันก็จะเพิ่มแสงให้อัตโนมัติ สำหรับการตั้งค่าภาษานะครับ ตั้งค่าภาษาเนี่ย มันสามารถตั้งค่าได้ถึง 10 ภาษาเลยนะครับ มีจีน 2 นะครับ อังกฤษ อันนี้น่าจะรัสเซียนะครับ อันนี้ไม่รู้ อันนี้ฝรั่งเศสมั้ง อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้ก็จีน มีจีนเยอะเหมือนกันนะ เกาหลี อิตาเลียน โปรตุเกส มีปุ่ม Active Touch ที่ผมบอกปิดก็ได้ หรือเปิดก็ได้นะครับ แต่ว่าเปิดไว้ก็ดี อันนี้ Clean Connect นะครับ น่าจะเป็นการเคลียร์ทุกอย่างสำหรับการที่ Connect ทั้ง Wi-Fi ทั้ง Bluetooth อันนี้สามารถเชื่อม Wi-Fi ได้นะครับ เพื่ออัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ แต่ว่าต้อง unconnect กับโทรศัพท์ก่อน แล้วก็ไฮไลท์ของอันนี้นะครับ มันก็คือมันสามารถ flip จอได้ นี่นะครับ flip จอเป็นแนวตั้งนะฮะ นี่สำหรับคนที่ชอบดูแผนที่แบบแนวตั้งนะครับ ก็สามารถทำได้แบบนี้เลย อันนี้ก็ดูเนื้อเพลงนะครับ ฟังเพลงเปลี่ยนเพลงผ่านตรงนี้ได้เช่นกัน แผนที่ดูเป็นแนวตั้งได้นะสมมติไป Fraser Hill นี่ครับ 1,479 กิโล เหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะครับ ที่อำนวยความสะดวกให้กับเรามากๆนะฮะ และนี่ก็คือระบบปฏิบัติการ iOS สำหรับ iPhone ที่นำมาขึ้นจอก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูของ Android บ้างนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูตอนเชื่อม Android เราต้องไป delete Bluetooth ของฝั่ง iOS ก่อนนะครับ ถึงจะจับคู่อันนี้ได้นะครับ อันนี้ติดละง่ายมาก เชื่อมง่ายนะครับ แล้วก็เชื่อมเร็วนะ ความรู้สึกผมเชื่อมเร็วกว่าตัว X1 แล้วก็ N1 ด้วยนะครับ มาดูหน้าตาของระบบปฏิบัติการ Android บ้างนะ เริ่มจากแผนที่นะครับ แผนที่เนี่ยเรามี map จีนด้วยนะในเครื่อง แต่ว่า map จีนนะสำหรับ Android Auto มันจะไม่โชว์บน Carplay นะครับ มันก็จะมีแค่ Google Map แล้วก็ Map Me นะครับ Google Map หน้าตาจะประมาณนี้ เราสามารถเปลี่ยนให้เป็น Dark Mode ตลอดได้ โดยการออกมาที่ตั้งค่านะครับ บนหน้าจอนี่นะครับ การตั้งค่าเลื่อนลงมาด้านล่างนะ โหมดกลางวันกลางคืนสำหรับแผนที่นะครับ ถ้าโหมดกลางวันตลอดนะครับ ตัวแผนที่เนี่ยมันจะขาว อย่างนี้ กลางคืนผมจะบอกว่ามันค่อนข้างแสบตานิดนึง ผมก็จะแนะนำตั้งค่าเป็น Dark Mode ไว้นะครับ เป็นโหมดกลางคืนตลอดดีกว่านะครับ หรืออัตโนมัติก็ได้ มาดูของ Map Me ของ Map Me นี่คือแบบอลังการสุดละ แผนที่สวยมาก แต่ Map Me เนี่ยผมลองใช้บ่อยๆ มันก็หลุดบ่อยมากนะครับสำหรับ Map Me นะ ไม่เกี่ยวกับ Carplay นะครับ มันหลุดด้วยตัวโปรแกรมมันเองนะครับ ตัว Map Me เองเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนสีได้เนี่ยชุดสีเห็นไหมอันนี้สีเขียวเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับดู ตัวแผนที่เหมือนจะเปลี่ยนได้เหมือนกันนะ อันนี้ผมใช้อันนี้อยู่นะฮะ หรือว่าจะเป็นเริ่มต้นก็ได้ ถ้าเริ่มต้นมันก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ เริ่มต้นมันก็จะเป็นแบบโหมดมืดๆหน่อยอะไรประมาณนี้ แล้วแต่คนชอบนะครับ ต้องลองเล่นดู นี่สว่าง สว่างก็จะประมาณนี้เทาๆหน่อย อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ YouTube Music นะครับ คล้ายๆจูเหมือนกันนะครับ เราเปิดเพลงก่อนเดินทางนะครับ เปิดทิ้งไว้เลย แล้วเรามาเปิดรถนะครับ เราก็ค่อยมาเลือกเพลงนี้อีกทีนึงก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นตั้งค่าให้มันวนเพลงเดิม มีกดไลค์ กด dislike อันนี้เล่นสุ่ม back กลับมาคลังเพลงอะไรเงี้ย ถ้าเรา playlist ไว้ก็มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ feel คล้ายๆ iOS เหมือนกันนะครับ คล้ายกันเลย มันมีอีกไฮไลท์หนึ่งที่ผมจะบอกว่า iOS ทำไม่ได้นะครับ ก็คือการเล่นเกม ผมเพิ่งลองเล่นเกมได้ด้วย ดู Cannonball นะฮะนี่มันเล่นเกมได้นะ แต่ว่าผมแนะนำให้เล่นตอนติดไฟแดงไม่ก็จอดรถเฉยๆนะ อย่าไปเล่นตอนขี่รถนะ ในโทรศัพท์อะผมหาเกมไม่เจอนะ แต่พอมาเล่นในเนี้ยมันเจอเนี่ยเรายิงเนี่ยเล่นเกมได้ โคตรเฟี้ยวอะเนี่ยถามว่ากระตุกไหมมันก็มีกระตุกเบาๆนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้น่าเกลียดอะมันก็โอเค แล้วประเด็นคือมันไม่ได้มีแค่เกมเดียวไง มันมีเป็น10เกมเลย <laughs> ผมก็ยังเล่นไม่หมดหรอก ไม่ใช่แค่เฉพาะ N1GO นะ X1 N1 ก็เล่นเกมได้เหมือนกันสำหรับ Android Auto นะฮะเดี๋ยวมาดูความแตกต่างระหว่าง N1GO แล้วก็ N1 N1GO จะอยู่ด้านบนนะครับ ผมเชื่อมต่อเป็นระบบ iOS ไว้นะครับ แล้วก็ N1 จะเชื่อมต่อเป็นระบบ Android นะครับ เดี๋ยวมาดูความแตกต่างก่อนเลยนะครับ ว่าเฮ้ยมันต่างกันยังไงอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มจาก interface ด้านหน้าก่อนดีกว่า Home Screen นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ N1GO แล้วก็ N1 ด้านล่าง ส่วนเข้าไปด้านในนะครับ ระบบ iOS แล้วก็ Android มันก็จะต่างกันอยู่แล้ว อย่างแรกนะครับสำหรับเครื่อง N1 N1 เนี่ยจะมีลำโพงในตัวนะครับ สมมุติเราเปิด YouTube นะครับอันนี้คือเราเปิดผ่านลำโพงมือถือปกตินะครับ แต่ว่าเราสามารถเปิดผ่านจอนี้ได้นะครับ โดยการ setting นะครับ แล้วก็เปิดที่ Phone Audio Off เพลงนะครับ มันก็จะมาออกที่ตัวหน้าจอนี้นะครับ เราสามารถ ลดเสียงเพิ่มเสียงได้ด้วยนะสำหรับจอ N1 อันนี้แสง เนี่ย เพิ่มลดเสียงได้ปกตินะครับ สิ่งที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือหน้า setting นะครับก็ไม่เหมือนกัน แต่คำสั่งก็คล้ายๆกันนะครับ ตัว N1 ธรรมดานะครับจะไม่มี dim แสงให้แบบอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าตัว N1GO มี dim แสงอัตโนมัติให้เราด้วยนะครับ ความแตกต่างต่อมานะครับ ตัว N1 ธรรมดาจะไม่สามารถ flip จอเป็นแนวตั้งได้ ตอนนี้ก็คือจะล็อกเป็นแนวนอนโดยพื้นฐานเลย ตัวจอ N1 นะครับ กรณีติดตั้งแล้วนะมันค่อนข้างถอดยาก เนื่องจากว่าสายไฟทั้งหมดนะครับถูกเดินมากับระบบรถ ถ้าสมมุติว่าจะถอดไปเนี่ยสายไฟก็ต้องรื้อออกนะครับ ยิ่งเราเดินมาภายในรถแล้วนะครับ มันค่อนข้างแกะลำบากง่ายๆก็ safety นั่นเองนะครับ N1GO เราสามารถถอดปลั๊กออกได้เลย แล้วก็ตัวขันของมันอ่ะมันค่อนข้างแกะง่ายอยู่แล้วนะครับ เราสามารถถอดเก็บได้ด้วย และเราก็สามารถใช้ USB Type C เนี่ยในการใช้จอกับรถคันอื่นได้อีกด้วย คือเอาง่ายๆ N1GO นะครับถอดประกอบเข้ากับรถคันอื่นได้ง่ายกว่า มีอีกอย่างที่ N1 พิเศษกว่าก็คือมันสามารถตั้งชื่อบลูทูธได้นะครับนี่อย่างรถผมนะครับ ถูไถ Giorno 160 นะครับเนี่ยเราสามารถแก้ชื่อได้ แต่ว่า N1GO ไม่สามารถทำได้ มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันต่างกันนิดนึงนะครับ เรื่องการ touch ตัว N1 ธรรมดาเนี่ยจะ touch ลื่นกว่านิดนึงนะในความรู้สึกนะต่างกันไม่เยอะ ผมใช้ทั้ง 2 รุ่นนะครับ ผมรู้สึกนิดนึงแต่การใช้งานคือแทบไม่ต่างกันเลย ยิ่งเปิด map เนี่ยมัน on real time ทั้งคู่เลยนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันออกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือความบางรวมถึงน้ำหนักด้วยนะครับ N1 ธรรมดาเนี่ยจะหนักกว่าแล้วก็หนากว่า แต่ว่า N1GO เนี่ยมันจะบาง feel เหมือนมือถือเลย ข้อดีของความเบา เวลาเราติดบนรถลงหลุมหนักๆนะครับจอมันจะพับลงด้วยน้ำหนักที่มันเยอะ มันจะมีน้ำหนักมากดลงทำให้จอแบบเอ้ย flip ลงนิดนึงอะไรอย่างนี้ แต่ว่า N1GO นะครับด้วยขาใหม่จอใหม่ที่มันเบากว่าเดิมนะครับมันจะค่อนข้างแข็งแรงกว่านะครับเวลาตกหลุมหรือเอาไปลุยเนี่ยจอมันไม่ค่อยเคลื่อนนะครับมันจะอยู่นิ่งของมันเลย จริงๆมันก็ไม่ค่อยมีผลกับการใช้งานนะครับก็สามารถปรับกันได้ และความแตกต่างสุดท้ายนะครับก็คือราคานะ N1GO นะครับจะอยู่ที่ 2,900 บาท รวมติดตั้งด้วยนะครับแล้วก็ตัว N1 จะอยู่ที่ 4,900 บาท ทั้ง 2 ตัวจะไม่มีกล้องนะครับราคาแตกต่างกัน 2,000 ถ้าให้ผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่แบบเริ่มต้นจริงๆนะผมแนะนำเชียร์เป็น N1GO ซึ่งราคามันถูกกว่า 2,000 บาท ถ้าในมุมผมนะครับมันได้ option มากกว่า N1 ธรรมดาด้วยนะครับแถมราคาถูกกว่าด้วย มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับสำหรับการรีวิวจอทั้งคู่จอเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับที่ช่วยในการขับขี่ให้สนุกแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับโดยที่ไม่ต้องพะวงกับโทรศัพท์เรานะครับว่ามันจะหล่นมันจะเปียกน้ำหรือว่ากล้องพัง เราสามารถเก็บมือถือไว้ในเก๊ะรถหลังรถในกระเป๋าได้เลย ตัวจอ N1GO เนี่ยเราสามารถถอดมาติดตั้งบนรถคันใหม่ได้ เนื่องจากเป็นสาย USB Type C เราสามารถเสียบกับ power bank ก็ได้ หรือที่ชาร์จกับรถก็ได้ หรือใครที่ติดตั้งเดินสายมากับรถอยู่แล้วนะครับเราสามารถถอดจอออกอย่างเดียวได้นะครับไม่ต้องถอดสาย ตัวจอ N1GO นะครับก็จะมีประกันให้ 6 เดือนนะครับแล้วก็ตอนนี้เขามีอะไหล่สำรองทุกอย่าง คือถ้าพังก็สามารถเคลมได้เลยอะไหล่แน่นๆนะครับไม่ต้องห่วงเลยและอีกอย่างหนึ่งเขามีแอดมินนะครับให้คำปรึกษานะครับอยู่ตลอดเวลาใช้งานยังไง นะครับรู้สึกตรงนี้มีปัญหาก็ถามแอดมินได้สำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเขาก็จะมีตัวแทนจำหน่ายทั้ง 3 รุ่นเลย N1GO N1 แล้วก็ X1 ก็ลองสอบถามเข้าไปทางเพจ Motovision ได้ เราอยู่ใกล้สาขาไหนก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับรายละเอียดทั้งหมดของจอ N1GO นะครับแล้วก็ N1 ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่กำลังสนใจจอดูแผนที่ โดยที่ไม่ต้องติดตั้งมือถือไว้บนรถนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อ save โทรศัพท์ด้วยราคาหน้าร้านตอนนี้อยู่ที่ 2,900 บาทฟรีติดตั้งนะครับลองเข้าไปดูได้นะครับหน้าเพจเขาเลยสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่รับชมมาจนจบเดี๋ยวมาติดตามชมคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อ